สบายดีมามันนี้มาเจอกับสาวติ๊กซองสไาายฝรั่งเศสอีกแล้วื้นนี้เป็นนาทีทองของสาวติก๊กโอ้ยลูกสองคนนอนอยู่ถึงนอนเวลาเดียวกันเป็นมือนี้เป็นมือทําอิทที่ลูกนอนเวลาเดียวกันมาสั้นมื้นนี้สาวติ๊กก็เลยถือก็ยามาเฮปปีดีโออันเบาสู่ทุกคนฟังว่าสาวติ๊กอันไปโอฟี่ละวมื้อก่อนนะ จังไว่สาสันสันเนาะถ้าเป็นไพ่มีแผนซีมาอยูอ่ฝรั่งเศสต้องได้ไปรายงานตัวแน่นอนนะสันสันมาฟังไว้บางทีซีได้เกี่ยมตัวว่าก็คืออันเมื่อนานลซาซสาติตีอันมีนัดหนึ่งโมงครึ่งมืนพอหนึ่งโมงครึ่งลซาซสาติก,กับไปฮันลูกสาวอยู่กับอันเควินความจริงอันพนักง,งานบอกเควินสามารถอันเอาลูกสาวเข้าไปไหนฮันก็นได้แล้วซีมีคนมาช่วยเบิง้งแต่ว่าเควินบอกเควินว่า บรเป็นอย่างสิพาลูกสาวย่างโลกัสันๆนั่นแหละนะคะโอเคเอาลูกสาวไปคิวิวนลูกสาวไปสติกกเไไ็เข้าไปไนเข้าไปไนก็มีเข้าไปสติกมีอันถืออยู่ในมือมีแต่พาสปอร์ตพาสปอร์ตกับอัน การของสติและกระทรศทรัพท์ปกติต้องมีใบนัดใบนัดจากโอฟี่ละที่เขาจะส่งมาทางไปรษณีย์นะแต่ว่าเมื่อน,นั้นบังเอิญสติลืมสติลืมแล้วก็โบได้เอาไปว่าสั่งจับหลังจากสติเข้าไปเขาจะก็พาสติเข้าไปอันในห้องอันซบเซ็งว่าสารบ,บ้านเฮาเนาะในห้องอ่าทดสอบภาษาก็คือเมื่อน,นั้นท่านมีทั้งหมดเจ็ดคนคนดำสองแล้วก็คนอีกอย่างเออคนหนึ่งคือคนเอเชียแต่โบแมนดอก แล้วก็สรุปลมแล้วมีเอเชียคนเดียวก็คือสาวติ๊กอันแหละเข้าไปแล้วก็เข้าไปแล้วบอดีที่สุดเป็นประสบการณ์บอดีน้อยหนึ่งมาสัา้นๆเจออันพนักง,งานนิสัยบอดีเวาล์บมวลเบิ่งกบมมวลบางทีน่าจะเป็นเพราะว่าสาวติ๊กอันไปสาตีบอกวอา์บมมวลามซื้อสาวติ๊กามซื้อสาวติ๊กซื้อ,อยางมาดามบอกซื้อเจอเ้าแดงสีวอา์บมวลสาวติ๊กอ้าวเจ้าสิคิดนะจ๊ะแต่อันนี้เป็นแบบ เป็นส okay. so so, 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 ิ่ง yeah. อ so, <laughs> okay. so, uh ันที่สาวติเฮียนมาจากเควินนะถ้ามันไพ่บอาบมวนกับเจ้าเจ้าโต๊ะบมวนไปไพ่เบิ้งบโบดีกับเจ้าเจ้าเบิ้งบดีไปเมื่อนั้นสาวติก็โอเคสีได้ใส่อบนเฮียนจากเควินที่เควินซอนเอาแล้วซ้อนให้แล้วจากนั้นสาวติก็โต๊ะซื่อคุต้องสุสวสดิ์สติกวาวไฟวที่สุดคนอื่นเบิ้งหน้าสาวติเยอะสติตโอเคเบิ้งบดีสติก็ให้บดีแต่ว่ามีสองคนพนักงานอย่างนั้นคนนึงนีสใส่ดีที่สุดคนหนึ่งนีสใส่โคตรบดหีเลยแหละ นั่นแหละบอบพอดีกับสติกสติกกระต้มพอดีห่างจากนั้นอันนี้ยาอันสติกยักแนะนําคนที่สิมาอยู่ประเทศฝรั่งเศสละแนะนําบอตองเอานิสใส่คนลาวนี่ัส่อันนอบอย่างนิสัสอันสงนียมเข้มข่มละน้อมตัวอย่างละนิสัสอ่อนน้อมบอใส่บบได้ผลกับคนฝรัง่งสิโบว่วาเมารวมมาคนฝร,รั่งร้อยเปอร์เซ็นต์บอบางจาพวกใส่บบได้กับบางจําพวกถ้าเฮามาอ่อนน้อมกับเขาเขาแห้งขมเฮาเห็นบอ คืออันกับอันประสบการณ์เซาติกที่สซาติกเราอะาซาติกอันเคยไปอยู่บ้านคนฝรั่งล่ะแล้วเขาเจะใส่เซา,ซาติกแล้วเพราะว่าสซาติกเฮดเป็นคนสเสนียมเข้มขมในเป็นปีดําอิติมาฝรั่งเศสยงังโบฮูสิปับตัวจงังได้สันสันฮันแหละพญ,ญายามอันพญ,ญายามบกกลห่วยไผ่สันสันพญ,ญายาเปิดปากแดดบปตรง ตองเฮ็ดเงียบเก้มขมโอ้ยสุภาพไม่หมดบ่บรายผลบ่ตองเฮ็ดอันนี้ละเควินสอนซาติกไล่เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ประเทศฝรั่งเศสละเกี่ยวกับการเจอคนละตองเฮ็ดจังใดสินะฮันแหละอันนี้เข้าเรื่องก็คือว่าหลังจากไปนั่งอยู่ห้องสอบทุกเข้เจ้ากระยายอันข้อสอบให้แต่ละคนแต่ละคนนะเฮ็ดอันง่ายๆสำหรับซาติกง่ายหุ่นฟังสำหรับซาติกง่ายแต่ตัวเองเฮ็ดบรดยคนหนึ่งก็คือว่าง่ายคนหนึ่งง่าย หัวข้อที่หนึ่งกห้เขียนเกี่ยวกับอันซื่อนมสกุลเฮาแล้วก็บอยูเบอร์โทรศัพท์เฮาอีเมลเฮาประมาณนั้นแล้วหัวข้อที่สองกับงายอยูงายอยูอ่าก็คือหัวข้อที่สองเป็นบทสนทนาธรรมดาสาติตจือว่าเป็นบทสนทนาเกี่ยวกับส่วนมูมากินข้าวอยู่หืวเงินสินอ่าสบายดีอ่าอาทิตย์นี้จะว่างพาะเขาแยากส่วนจะมากินข้าวนะนนั้นานี้นะแล้วก็เขาเจ้าเขียนคำถามสาติตกัตบตอบก็คือก็เป็นคนสองคนที่คุยกันนะสิลงกันนะสิเนี่ย และวันนี auf, ้หัวข <iniz> ้อที่สามหัวข้อที่สามเป็นข้อเจ้าให้บทความบทความมีสองบทความแล้วปนั้นแล้วเขาจะมีคําตอบมาเฮาเฮาใหม่ติดติดเอาว่าสั่นสานแหละง่ายสามข้อข้อสี่ก็ง่ายคือกันแต่สาวติ๊กบกเสียจังไดเห็นบอกข้อเออข้อสี่มันเป็นฮั่งเหาเขียน อาห้างเขียนอันตำหนิหานอันหานขายสินว่าเจ้าบอันบบมีความสุขบบแฮปปี้กับการบริการของเขาเจ้าสินะประมาณนั้นแต่สติกบเคยเห็นสติหู้ขาเจ้าห้างเห็นอย่างแต่สติกบหูสีเขียนจากไหนเพราะว่ายังบบหูโบหูสติขณะอยุ่เหล่าสติกับโเคยอบเคยไปวิพาวิจรณ์หานใดวาสันสัก อืมอันแหละแล้วขนอีกสติกก็เลยบบเห็ดคนหนึ่งเขาจองสตเห็ดสติกเห็ดไปที่สุดได้เห็ดประมาณสี่ห้านาทีสติกแล้วละแต่ว่าสติกอันใส่เวลาเบิงกวดคืนเท่านั้นข้อสี่สติกโอเคหัวสติกเห็ดบุเป็นแต่สติกกับบเห็ดประหารเลยคือว่าอยู่ในห้องซ้อมมีคนเฝ้าหนึ่งคนเนาะเราสีบอกตลอดว่าโอเคอันสิบนาทีผ่านไปสิบห้าทีผ่านไปสิแล้วันนั้นสิบนาทีผ่านไปผู้สาวนั้นเห็นสติกโบเห็ดอย่างเราทําแล้วแล้วพอสติกว่า สติว๊กยังบ่แล้วยังบ่แล้วคขาติ๊กสติ๊กแล้วแล้วเพราะว่ามีสาวขอ้อนึงสาติ๊กบกเ่เฮ็ดจังซั่นอันนี้ว่าสาติ๊กยากไปเฮียนหนังสือเพราะว่าสาวติ๊กไปอ่านอยู่อันอ่านอยู่ประสบการณ์อันสาวไทยมาแชร์ประสบการณ์อยู่ Facebook เขาจะว่าถ้าเจ้าอยากไปเฮียนหนังสือแล้วจเจ้าบ่ต้องเฮ็ดเก่งหลายเหมือนกันหลังจากนั้นสานาทีผ่านไปทุกคนกันแล้วโอเคเขาจะเก็บเอาข้อสอบกลับไปแล้วพนักงานก็บ,บอกให้ทุกคนไปนั่งท่าอยู่น้องนั่งท่าอยู่ตั้งอยู่เนาะ แล้วกันท่าในระหว่างที่ท่าหันก็มีพนักง,งานล่ะสิมีสองคนคือติ่สาวติ๊กบอกคนหนึ่งนี่ใส่โคดีคนหนึ่งนี่ใสโค,ฤฤฤค,นนสโคดีอันสองคนนี้เขาเจะสิเปลี่ยนกันมาเอิญมาไปเทือละคนเทือละคนอันเทือละคนเทือละคนแล้ววันนี้ อันคนที่หนึ่งพันไปคนที่สองพันไปคนที่สามพันไปคนที่สี่พันไปที่ห้าพนไปสิเลือสองคนเรือสองคนอันที่บไปไปก็คือซาติกซาติกมูว่าซาติกสีเป็นที่ที่สุดท้ายนะครับเรือซาติกกัผู้บาหนึ่งอะเป็นผู้บบาวคนผิวขาวแต่โปแม่คนฝรั่งเซสเป็นคนมาแต่ประเทศอื่นคือกันเรือสองคนนี้เรือซาติกกัผู้บาวนั้นแล้ววันนี้แล้ววันนี้เราคนดําคนดําที่เขาจะอันเข้าไปแล้วเขาจะออกมาละออกมาจากห้องผู้สายมีใส่บดีสองคน อ๋อมัน่ะหน้าพูดมาเห็ดหน้าปุมีความสุขที่สุดบ่แฮปปี้ที่สุดหายที่สุดอันเราผู้สาวหนึ่งลราเบาผู้สาวดำลระเาว่ะสิกขอยักไปขับคนนั้นหลายกว่าขอยักเหลือผู้หญิงนั้นหลายกว่าแล้วผู้ชายคนหนึ่งเราต้องมาแมนขอยกักคิดนั้นเพราะว่าวบ่มวลที่สุดสาวติกาพอเข้าใจนี่ว่าเขาเจ้าอันลมอย่างกันก็คือเขาเจ้าลมอันเกี่ยวกับผู้สาวที่เอิญเข้าเจ้าไปสัมผัสเบาบ่มวนก็คือผู้สาวคนเดียวที่สาวติกบบาเ่าบ่มวนนั่นแหละเบาบ่มวนเบิ่งบ่มวนนั่นแหละ แล้ววันนี้สาวติกสาติกยานสาติกยานยานสีไรไปกับผู้สาวนั้นเนี่ยสาติกภาวนาอยู่ยักษให้อันห้องนั้นเปิดประตูมาก่อนแล้วภาวนาอยู่โซาดุซาดุให้เราเปิดประตูมาก่อนเด้อเพราะว่าถ้าผู้สาวนิสัยบอดีเปิดประตูมาก่อนถ้าเราสัมผัสแล้วก่อนเราก็ต้องได้มาเอาผู้สาวนั้นไปหมายความว่าสาวติกต้องเจอผู้สาวใจดีแล้วสาวติ๊กระลุเนย้อมนั่นละกันอเป็นผู้สาวนิสัสบอดีเปิดประตูมาก่อนโอ้สาวติกกะลง เพราะว่าเราต้องมาเอาผู้ชายไปก่อนเพราะว่าสาติกอันอยูอันที่สุดท้ายนั่นแหละก็หายใจโลง่งหลังจากนั้นก็แมนแล้วสรุปลงแล้วสาติกได้ไปสัมผัสกับผู้อันผู้หญิงนิสัยดีว่าสันคนนี้นิสัยดีที่สุดสาติกบูชื่อบูชื่อที่สุดถ้าซาติกจือ้อสื่อละซาติกสีมาฮาเควินละคอมเมนต์อยู่อันของการในยุคฝรัง่งเศสมันมีจังสันอะทุกบอลต,ต้องมีห้เขาคอมเมนต์เรียว่าโถบลอกกระด้ยนั่นแหละ แล้ววันนี้ลังจ้าเป็นคิวของสาวตคิคิวสุดท้ายแล้วก่ผู้สาวนี้ใส่ดีแหละมาเอินสาวติเข้าไปในห้องเข้าไปกับบได้มีอย่างไรก็เจ้าก็ถามแต่อันอ้ามาหอนฝรั่งเศสอ่าอยู่ฝรัง่งอยู่ฝรั่งเศสจากปีแล้วแต่งาตงานแต่งานกับคนฝรั่งเศสบ่มีลูกจากคนอ่าอยู่ลาวเคยเหียนบอสก็เจ้าก็ถามอ่าสิบเอ็ดปีมันบอกเหียนสา,าวติก็ว่าแม้แล้วสิบเอ็ดปี๊สิบเอ็ดปีเพราะว่าตั้งแต่ปหนึ่งหอดหมอดตายหอดหมอดเจ็ดเนาะสิบเอ็ดปีเต็มเต็ม่สันส่าเหียนหนังสือหัน ก็ห so ันแหละก็มีแต่ทอนนั้นก็จะกขาพามอย่างไรแล้ววันนี้เราหอดเวลาที่เรามากวดเบิ้งข้อสอบสติแล้วก็เปิดเบิ้งหน้าทีนึงอ้โอเคเทเ่บียงแล้วก็เท่บียงหน้าที่สองเที่บียงหน้าทีสามเที่บียงแล้วเราก็ยิ้มแล้ววันนี้น้าที่สี่เราอ้าวเป็นอย่างโบเหตุน้าทีสี่สติก็หัวสติก็หัวสติก็อธิบายอะไรบ้ังสติก็ว่าค่อยเข้าใจบ่าหากเหตุอย่างแต่ค่อยโอเคยเหตุอันค่อยพอเคยเขียนเกี่ยวกับอันนี้แล้วก็เลยโบเหตค่อยเลยโบเหตดหันแหละ เราก็หัวเราก็เอ้าถ้าสันเจ้าสีได้ไปเหียนได้เนาะเราบอกสแล้วก็สติก็ว่าโอเคสติอยากไปเหียนสติต่อว่าสติอยากเหียนเราก็ว่าเอาเจ้าสีไ้เหียนหลายนะเจ้าสิได้เหียนหนึ่งร้อยสุโมงซื้อๆเพราะว่าเราว่าถ้าสติเขียนจักเล็กจักน้อยอยู่ในอันหน้าที่ีอยู่ในหัวข้อที่สีสติสีพันเอหนึ่งเลยแล้ววันนี้ร่างจ้านเรียบร้อยเราบอกสติว่าสติอันสีได้ไปเหียนหนึ่งร้อยสุโมงมันบอแล้วกัน แล้วกับผู้สาวใจดีแล้วก็เราก็บ,บอกว่าถ้าสาวติกไปท้าอยู่นองเพราะว่าซีมีพนักงานอีกคนนึงอันพนักงานอยู่ในออฟฟิศและอีกคนนึงซีมาอันซีมาหล่มกับสาวติกอีกว่าซีมากกิบอ่าซีมาอันมาหลส่สามาแนะนาหลายอย่างโอเคสาวติกกับไปท้าอยู่นออ้องอัถ้าประมาณ5นาทีสิแหละแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเรามาเอินสาวติกเข้าไปในห้องหนึ่งต่างหากแล้วเขาไปในห้องนี้เ่ามียังไงก็ะถามคือเก้าแล้วก็จะถามแต่ว่าสาวติกหูจากอันปูํำปั่วบอ สติกันมีอันใบประกันสุขภาพเราบอสีใบอันใบประกันสังคมเนาะใบอันการบิดตันก็คือว่าห้องที่สองผู้ชายที่อันเปิดสติก็ไปบุ้มยังรากกระถามแต่แนวนี้ถามแต่ว่าเจ้าหูจักโปลําปัวปโปลลำปัวเป็นหน่วยงานอันสอกเวียเป็นหน่วยงานช่วยเหลือนึ่งสำหรับคนตั้งประเทศแต่สิแล้วก็มีอันมีบัตรมีใบยังแดถามสติกว่าซามสติกมีอันประกันชีวิตบ่สสติกกระตอบไปตามความจริงแล้วลังจากนั้นล่ะ แล้วก็อันกาโอเคเจ้าสิได้ไปเฮียนอันหนึ่งรอยชั่วโมงเราเราก็บอกซาติกว่าโอเคซาติกตรงได้ไปฝึกอบห่มเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับอันสิทธิ์ที่ซาติกเพราะว่าซาติกเป็นเห่าเป็นต่างประเทศอาไรสัส่สิทธิ์ที่เหาสิได้หับคืประเทศฝรั่งเศสมีอย่างแดก,ก็คือว่าต้องไปอบหมอ่มยูโปยูโปย,โปอยูอันโอฟีใหญ่สามมือโบ่บแม่นอันโบแมนสามมือติดกันได้ก็สามมือสามมือ มดมือตั้งแต่เก้าโมงหอดอันเจ็ดโมงแ้งเราเบาอนนั้นแหละสาติกงออยู่เพราะว่าเควินกับลูกต้องได้ท้ามไม่ยามมาส่วยกาลเนเอาสรุปรวมแล้วอันห้องทีสองที่สาติกเข้าไปก็คือเขาจะสิไปห้าสาติกเซ็นสัญญาเซ็นคอนแทคอันที่โอเคว่าสาติกยอมหักสาติกตกลงทีสีเหียนหนึ่งร้อยสมโมงแล้วก็ที่สาติกสิไปฝึกอบรมสามมืออยู่โป้เท่านั้นแล้วหลังจากนั้นสาติกก็เซ็นเซ็นแล้วกัแล้วเลยกั โอเคแล้วได้อันได้อันเอกสารนาะได้ใบได้ใบสัญญาสัญญาได้คอนแทคกับอันโอฟี่หลังจากที่ซาติกได้ใบตัวนี้แล้วเขาจะก็แนะนํามาใบตัวนี้สําคัญที่สุดสําหรับเจ้าเขาจะบอกสติกอันนี้เลยได้ว่าเพราะว่าสําคัญอันทุกทุกเรื่องที่สิไปตอกการ์ดนะตอกการดก็คือมันสําคัญตรงใดแลวก็บอห้างเอาใบตัวนี้ห้างคนอื่นใบตัวนี้ต้องอยู่กับเจ้าตลอดทุกทุกเรื่องที่ซาติก hmm. กละสิไปตอกกา์ดกับอันเฟอร์ฟิกชัวสติกต้องกอปีห้เขา สาวติ๊กต้องเอาใบใบแท้ใบออริจินอลต้องเอาไว้กับตัวสาวติ๊กตาอดเราแนะนํำแบมบีเลยได้พนักงานเพราะว่าใบตัวนี้มันสําคัญหันแหละเขาจะบอกแบ,บนี้เลยได้สําหรับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันนะ bye bye. ในคลิปหน้าบายายขอแต่ไลย์โซดีเด้อทุกคน